สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศในรถนะครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> ตื่นเช้าขึ้นมาเลย ตื่นมาตั้งแต่6 โมงนั่นแหละ แล้วก็แก๊กๆทำเก็บรถบ้างเช็ครถบ้างนะครับ นี่ แต่ตอนนี้ยังไม่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยครับ <laughs> นอนเล่นอยู่ในรถนะครับ เพราะว่าเขานัดลงประมาณ9 โมงนะครับผมเขานัดลง9 โมงนะครับ ผมก็เลย นี่แหละ จะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็จะมาทำมาม่าร้อนนะครับ ที่น้าแนนให้มานะครับ มาม่าร้อนไม่รู้มันเป็นยังไงเนี่ย ใช้น้ำเย็นนะครับ ใช้น้ำเย็นเติมแล้วก็มันก็จะร้อนขึ้นมายังไงไม่รู้เหมือนกัน ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนนี่ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะชาบูน้ำดำน้าแนนให้มาตั้งแต่วันที่ขึ้นทุเรียน <laughs> ตั้งแต่วันก่อนนู่นแหละ ยังไม่ได้กิน นี่ให้มา2 ถ้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปตท.ทางออกไปสีชมพูนะครับผมปตท.ทางออกไปสีชมพูปตท.ใหม่มั้งที่อำเภอชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม เป็นปตท.ใหม่นี่ห้องน้ำก็สะอาดเหมือนใหม่อะเนาะนี่แหละโอเคเดี๋ยวผมไปล้างหน้าแปรงฟันเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะนี่แหละในรถก็ไม่มีอะไรครับ ดู มีแต่ของมีแต่อุปกรณ์ ฝั่งข้างในนี่ก็มีแต่เครื่องมือ มีแต่เครื่องมือมีแต่อะไหล่รถนะครับผม ที่เราเตรียมมาด้วยนะครับ เผื่อรถเราเป็นอะไรกลางทางเนี้ย เราจะได้แก้ปัญหาแล้วก็ไปต่อได้นะครับผมนี่เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อน นี่แหละ พอล้างหน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะมาม่าร้อน ร้อนได้โดยไม่ต้องเติมน้ำร้อน <laughs> เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ผมว่ามันเหมาะนะครับ กับกินแบบพวกเดินทางอย่างเงี้ย เดินทางเหมือนไปพักแรมอยู่ที่อื่นที่ไม่มีน้ำร้อนที่ไม่ต้องต้มมาม่า ไม่ต้องต้มน้ำร้อนนะครับ ไม่ต้องต้มน้ำร้อน แล้วก็ใช้น้ำเปล่า มันต้องมีอะไรสักอย่างนะยังว่ามันเป็นถ้วยเล็กอีกถ้วยหนึ่งแล้วก็เอาน้ำใส่ข้างล่างเหรอเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าเป็นยังไงเนาะอาหารรถคอก <laughs> นี่แหละ ตอนนี้ผมจะกินรสนี่แหละ อันนี้รสอะไรวะเนี่ย มาล่าเหรอ กินน้ำดำดีกว่าเนาะ ผมตั้งกล้องไว้ <laughs> ไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ อะไรวะ ทำไมมันหลุดออกหมดวะเนี่ย เอาไว้เฉยๆเหรอ อาหารรถคอกนะครับผม ปึ๊บ ข้างในก็จะเป็นมาม่า แล้วก็อะไรวะเนี่ย เห็ดหรืออะไรวะเนี่ย แล้วก็น้ำดำ มีถ้วยอีกหนึ่งอัน อ๋อ อันนี้ไว้ใส่มาม่าเหรอ ใช่ป่าวะ อ๋อ อันนี้จะเป็นผงที่มันจะทำความร้อนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ที่มันจะทำให้เกิดความร้อนหรือเปล่า เป็นสารเคมีอะไรสักอย่างหรือเปล่า เฮ้ย แล้วเราจะกินได้เปล่าวะ อันนี้เดี๋ยวมันเดือดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นอายความร้อนมาใส่กับมาม่าแล้วมันจะกินได้เปล่าวะ เอามาลองดูดีกว่า อันนี้คือน้าแนนนะครับ ให้มานะครับ <laughs> ผมก็ลองดูว่า เนี่ยเวลาเราไปตกค้างอยู่ไกลๆ เฮ้ย เวลาไปตกค้าง แบบว่าอยู่ในสวนในไร่อย่างเงี้ย อันเนี้ยพกไปได้ พกไปได้เลยแหละ แจ๋วเลยแหละ เราไม่ต้องมาก่อไฟ ไม่ต้องมาหาน้ำร้อนนะครับ อันเนี้ยกินได้เลยเนาะ เห็ดหรืออะไรวะเนี่ย อาหารเช้าครับ อาหารเช้าครับ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาลงของนะครับ เทสก่อน เทสก่อน มันจะร้อนยังไงวะ ไม่เข้าใจวะ เขาบอกมันร้อนบุบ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 เลยเหรอ ยังไงต่อวะเนี่ย ยังไงต่อเอ่ย โอ้ย หาน้ำก่อน และเราก็จะเอาน้ำใส่ใน เฮ้ย เราต้องใส่เครื่องปรุงไปเลยหรือไงวะ น่าจะใส่ไปเลยมั้งเนาะ มันจะได้ร้อนเนาะ ชิมก่อน มันซอสว่ะ มันซอสอะไรสักอย่าง แล้วก็ตัวนี้จะทำไงนะ แล้วเราก็ต้องแกะผงตัวนี้ใส่นี่ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่วะ ใส่ไงวะ เนาะ เอา ใส่น้ำเยอะไหมเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย มันเป็นผงอะไรวะเนี่ย แก๊สหรือไงวะ ผมว่าน่าจะเป็นแก๊สว่ะ มันจะทำให้ร้อนอะ ลองดูนะครับว่ามันจะใช้เวลากี่นาทีเดือด จับเวลา ตอนนี้ 8:30 นะครับผม ตอนนี้ 8:30 นะ เนี่ย 8:30 นะ เป๊ะๆเลย แล้วน้ำต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่วะเนี่ย จะรู้ไหมเนี่ย เอาใส่แม่งเลยดีกว่า ใส่ไปเลยดีกว่า เติมไปแล้ว มันเอียงวะ ตัวนี้ต้องใส่เปล่าวะ ใส่สักหน่อยอ่ะ จะได้ร้อนเนาะ ดูก่อน เฮ้ย เนี่ย ฟดแล้วเว้ย ฟดแล้วเว้ย ดูดิ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ฟังเสียง ฟังเสียงเนี่ยมันเดือด ควันขึ้นเลยอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ต้องเอาฝานี่ปิดด้วย ปิดทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ดูฟังเสียงดิ ฟด ปิดให้ดีเลย ทิ้งไว้กี่นาทีวะเนี่ย รอ 5-10 นาทีครับ รอ 5-10 นาที นี่มันมีช้อนมาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับผม มีช้อนมาให้ด้วย แน่นอนครับวะ เข้าท่าเว้ย อย่างเงี้ยพกไปกินในสวนในป่าแตงป่าอะไรได้เลยเนี่ย เข้าท่าเว้ย เนี่ยมันยังร้อนจี๋เลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ร้อนนะร้อนจี๋เลยนะ อันนี้รสมาล่า อันนี้ต้องเก็บไว้เวลาเข้าสวนเข้าไร่นะครับตัวนี้ เวลาเข้าสวนเข้าไร่ อาหารกันตาย เอาง่ายๆ 5 ถึง 10 นาทีนะครับ <laughs> ตอนนี้เพิ่งไปกี่นาทีเองเนี่ย 2 นาที 3 นาทีเอง นี่แหละ ระหว่างรอ <laughs> ติ๊กตอก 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 ปาไป 3 นาทีแล้ว ดูดิ ดูนะ ผมจะอุดรูไว้นะ เดี๋ยวมันจะพองขึ้น นะ ดูดิมันเดือด โอ้ ดูดิ เออ ดู โอ้ ดูดิ เดือดขนาดไหนอะ ร้อนขนาดไหนอะ ดูดิ เออ เข้าท่าเว้ย แต่ว่าผงอันนี้สามารถอุ่นอย่างอื่นได้เลยเนี่ย เหมือนต้มเหมือนแกงอะไรเงี้ย เนาะ มีขายที่ไหนวะผงอันเนี้ยวะ แบบชามเดิมเนี่ยเราสามารถใช้ได้ยาวๆเลยแหละ เนี่ยชามมันเนี่ย แล้วก็เราแค่ซื้อแค่ผงตัวเนี้ยมันมาเนี่ย ผงร้อนมันเนี่ย เออ เข้าท่าเว้ย ดูดิ ดูความร้อนดิ โอ้ แม่งร้อนกว่าเดิมอีก ชิบหาย ดูควันดิ ควันโขมงเลยดีกว่า ควันโขมงโฉงเฉงเลยดีกว่า <laughs> โอ้ย แม่งร้อนกว่าเดิมวะ เฮ้ย เอียงเว้ย ฝั่งนี้ ต้องไว้ทางเนี้ย ดูควันโขมงโฉงเฉงเลยครับ ดู แม่งร้อนจี่เลยเว้ย เฮ้ย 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 เข้าท่าเว้ย เข้าท่า เข้าท่า มาม่าร้อน ร้อนในตัว ดูควันเลย ขโมงโฉงเฉงเลยดีกว่า คิดดูว่าจะเดือดขนาดไหนอะ ปัญหาคืออยากได้ตัวเนี้ยเนี่ย หม้อเนี้ยเราสามารถล้างไว้ได้เนี่ย ตัวไว้อุ่นของกินในรถเนี่ย เวลาเข้าสวนเข้าไร่ที่ไม่มีเซเว่นเนี่ย ป่าแตง ป่ามะม่วงเงี้ย ไปตกค้างอยู่ หิวเราก็สามารถทำกินได้ สบายๆเลยเนี่ย เข้าท่าเลย ตอนนี้ก็ปาไป7 นาทีแล้วนะครับ แจ๋วว่ะ อุ้ย ร้อนมากครับ เฮ้ย พอแล้วมั้ง แล้วหยุดไม่ได้ด้วยนะเนี่ย หยุดไม่ได้ด้วยอ่ะ ทำไงวะ น้ำมันจะพุ่งปุ๊บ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 ขึ้นมาแล้วบอกวะ ถ้าเราเปิดอ่ะ งั้นก็ต้องปล่อยให้มัน หมด <coughs> หมดนู่นละมั้ง ถึงจะได้กิน ดูควันมันนะสุดยอด โอ้โห ควัน แก้วเลยอ่ะ แก้วเลย แก้วเลย ชอบดู เบาะทะลุ <laughs> เอานี่ลองมาดีกว่า นี่ เข้าท่าเลย เปิดแล้วแหละ ไม่ไหวแล้ว เอ้ย ทำไมไม่มีน้ำอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ย เราต้องใส่น้ำอีกนี่ว่า ชิบหายแล้ว มันจะร้อนไหมเนี่ย น้ำที่ใส่ลงไปอีกรอบสองเนี่ย <laughs> ผิดสูตรแล้วพี่น้องเอ้ย ปิดไหม อ่ะมาลองกันเลยทีเนี้ย มันจะร้อนหรือเปล่าวะ เนี่ยมันก็ยังสร้างความร้อนอยู่นะ มันก็ยังสร้างแรงดันอยู่นะเนี่ย เห็นไหม มันก็ค่อยๆพองขึ้นเวลาผมพูดนะครับ ผมว่าไม่ร้อนมันก็คงจะอุ่นๆอยู่มั้ง เนาะ กับการทดสอบครั้งแรกนะครับผม ดู มันจะออกมาเป็น เนี่ยมันก็ยังฟดอยู่นะเนี่ย มันก็ยังไม่หมดความร้อน เอ้ยเราก็กินอย่างนี้ได้เลยนี่หว่าเนาะ แล้วก็จะมีช้อนมาให้ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เห็ดอะไรวะ เห็ดหูหนูหรือไงเนี่ย มาม่าถ้วยร้อนครับ อาหารรถคอกต้องอย่างนี้แหละ เนี่ยผมจับอยู่ข้างล่างเนี่ยยังโอ้โหร้อนเนี่ยเว้ย เอาเรื่องกันเว้ย เป็นหวานหวานป่ะ ต้องใส่พริกว่ะ เดี๋ยวพริกในรถผมมีไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเอาไว้ฝั่งนู้นเอาไว้ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปเอาก่อน ชูแวบชูแวบมาแล้ว นี่ ผมพกพริกป่นด้วยนะครับเพราะว่า ผมคนกินเผ็ด นี่ จะกินได้หรือเปล่าวะเนี่ย พริกจะเยอะไปหรือเปล่าวะ มาม่านิดเดียวเอง มาลองชิมรสชาติดูทีนี้ ใส่พริกเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะหายร้อนวะเนี่ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวชิมดูเลยทีนี้ ใช้ได้ไหม มันก็เหมือนน้ำซุป น้ำดำ น้ำชาบูแหละ เอาเรื่องอยู่ ใช้ได้อยู่ ไม่รู้ราคากี่บาท น้าแนนให้มา แต่อยากได้ผงไอ้นี่มันว่ะ ใครที่มีช่องทางที่จะซื้อผงไอ้ที่มันทำความร้อนเนี่ย ช่วยบอกด้วยนะครับผม ว่าเป็นยัง <laughs> ว่าซื้อมาจากที่ไหน เพจไหนนะครับ โอ้ เผ็ดเอาเรื่องกันนะ ทำยังไงเราจะได้น้ำมันด้วยวะเนี่ย อยากซดน้ำว่ะ ร้อนครับ ร้อนจัด โอ้ เข้าท่าอยู่เด้พี่น้อง เข้าท่าอยู่ครับ เข้าท่าอยู่ ใครก็ มุดน้ำเลียตออยู่ครับ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ กันเผ็ดมันแซ่บเลย โอ้สุดยอดครับ เผ็ดฮ้อน จั่งใดสิได้ซดน้ำ เผ็ดหูรับตำไหมตัว โอ้สุดยอดครับ แจ๋ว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  ใครมีช่องทางที่จะซื้อผงไอ้ที่มาทำความร้อนมันเนี่ย ช่วยแนะนำเพจด้วยนะครับผม ผมอยากได้ว่ะ ไว้อุ่นอาหารไว้ทำอะไรกินก็ได้เนี่ย ตอนนี้ผมยกถาดขึ้นมา ยกซดเลยครับทีนี้ เพราะว่า กินแต่เส้นไม่ได้กินน้ำเลย โอ้ โอ้เขาทายครับพี่น้องแต่ว่าเผ็ดแห้ง โอ้พริกหางมันเผ็ดอะ สุดยอด สุดยอด นี่ครับ เนี่ยอุปกรณ์ที่เหลือ ตัวนี้มันก็สิพองขึ้น มันก็ยังร้อนอยู่เลยนี่ครับ จับเบิ่งโอ้แกนอิงติ่งเว้ยพี่น้อง โอ้แบบแกนเลยครับแบบแข็งครับ เนี่ย ผมอยากได้ตัวนี้แหละ เราก็ล้างตัวนี้ไว้ แล้วก็ใช้อุ่นอาหารอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็คือโอเคเว้ย เผ็ดคัก ยอด นี่ครับ นี่แหละ อาหารรถคอกต้องอย่างนี้เลย โอ้ เหมาะ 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 เหมาะมาก เหมาะกับพวกเรามากเลยในการเดินทาง โอ้ เผ็ด โอ้ พริกหางมันเผ็ดแท้วะ โอเคครับพี่น้องครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาม่าถ้วยร้อนนะครับผม อาหารรถคอก อาหารเวลาเราตกค้างเนี่ยอยู่ได้เลยสบายเลยแหละ โอเคนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอ้ย เผ็ด ผมไปหาซื้อแนวหวานๆ กินก่อน บายบายครับ FC ทุกท่านนะครับผม บายบายนะครับ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ คอกซิ่งเที่ยวไทย TV ด้วยเด้อ บายบายครับ FC ทุกท่านครับ เออ เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย หาวเนี่ย ผู้ใดปลูกวะ เออ